ดึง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  ว้าวว้าวว้าว yeah อยากใส่ Converse เข้าไปเตะหน้ามึง ถีบสองตีนแล้วกูก็เก๊กท่านึงฝากรอยตีนเอาไว้ที่แก้มมึงข้างหนึ่งยัวเลยสับดูเป็นร่างหนึ่งอยากใส่จอแดงเข้าไปเตะหน้ามึงกระโดดถีบสองตีนแล้วกูก็เก๊กท่านึงอยากฝากรอยตีนเอาไว้ที่แก้มมึงข้างหนึ่งยัวเลยสับนุ่งเป็นร่างหนึ่งกูเอาใส่เงิน SUPER SAIYAN ใครหน้าไหนกูจะไม่ไว้หน้าฆ่ามึงตายยิ่งกว่ายาฆ่าหญ้าฝากรอยตีนเอาไว้ที่บนใบหน้ากูปล่อยพลังกันมันกับโกคุเบสกูกระแทกจนกระโหลกพวกมึงยุบเงินและทองและของที่แพงๆมึงยังหาได้ไม่เท่ากูวู้ Dark สัสเลยกู DC หลีกไปเวลามึง see me ใครบอกกูไม่มีดี กูให้ชาบอก GG yeah บนตีนกู Nike เหยียบหน้ามึงเละยิ่งกว่าตอนกูย่ำขี้บอกว่ากูเป็นยังไงไม่อย่างงี้ถ้าไม่รู้จักกูที่ช่วยเราสักที อยากใส่ Air Force ไปเตะหน้ามึงกระโดดถีบสองสตีแล้วกูเก๊กท่าหนึ่งอยากฝากรอยตีนเอาไว้ที่แก้มมึงข้างหนึ่งยัวเลยสับดงเมงร่างหนึ่งอยากใส่ Converse เข้าไปเตะหน้ามึงถีบสองตีแล้วกูเก๊กเธอหนึ่งฝากรอยตีนเอาไว้ที่แก้มมึงข้างหนึ่ง อยากจะเตะหน้าแบบว่าจังๆอ่ะเขาว่าเสียงดังๆเพราะแบบแนบแนบแหมถ้ามึงล้มหน้ามึงแนบกับพื้นแนบจะไปเข็ดส้นตีนนี่แบบแม่นแม่นเห็นมึงโชว์เฟี้ยวอยากเดี่ยวอย่าแพลมเห็นมึงโชว์พาวกับหมาจะมึงแหยมรามคมคมคุณภาพดีๆไม่เหมาะกับหน้าของคนอย่างแม่งอยากใส่จอแดงว่าเตะตามึงจังเจอกันตอนหน้ามึงใหญ่เพื่อนมึงบังนะตูก็เล็กกว่าจะล่อหน้าแม่มึงแหกแล้วจุยเฮ้ยแบบกูคิดถึงมึงจังเห็นมึงอยากเกิดกูจะเป่าให้ดับขอไอ้ที่เดียวเสียจะเอาให้หลับแม้ว่าคาติกไม่มีซีนให้ทราบยังลากูไหนก็เลือกเอาไอ้สัสอยากใส่ Converse แล้วก็ไปเตะหน้ามึงทีมสองนี่คือกูเก๊กท่าหนึ่งฝากรอยตีนเอาไว้ที่แก้มมึงข้างหนึ่งยัวเลยใส่แล้วมึงเบ่งร่างหนึ่งอยากใส่ช้างดาวไปเตะหน้ามึงกระโดดทีมสองตีแล้วกูเก๊กท่าหนึ่งอยากฝากรอยตีนเอาไว้ที่แก้มมึงข้างหนึ่ง อยากให้กูลงเหนื่อยไปได้เรื่อยมันก็มันน่าเพราะกูนั้นใจเงินโซดาจะไม่เชื่อมึงลองมาตอนนี้กูร่างซุปเปอร์ไซย่าจะฝังสติบนวิธีนาสมึงไม่ได้เสียสวาเสียเรื่องเฟียไปกับลมทางขยะแล้วกูไม่สนมึงมาจากไหนแล้วใครจะพาพวกมึงเข้ามาเพราะเวลาเดียวที่มึงจะไปเวลาที่มันนั่นกูฆ่าพวกมึงละที่กูดูแบกกำลังพวกมึงธรรมดาไม่ต้องฟ้องใหญ่มึงละให้เจอสติไปซ้ำตาไอ้สัส อยากใส่ Converse เข้าไปเตะหน้ามึงถีบสองตีแล้วกูเก๊กท่าหนึ่งฝากรอยตีนเอาไว้ที่แก้มมึงข้างหนึ่งยัวเลยสับน้องเบ่งร่างหนึ่งอยากใส่ช้างดาวไปเตะหน้ามึงกระโดดถีบสองสตีแล้วกูเก๊กท่าอยากฝากรอยตีนเอาไว้ที่แก้มมึงข้างหนึ่ง อยากใส่ไนกี้แล้วก็ไปเตะหน้ามึงมันใส่แสบไปได้เป็นหนึ่งหน้าตึงสไตล์กูเบี้ยวจับมันให้มึงหน้าบึงยัวเลยสับน้องเบ่งร่างหนึ่งไอ้เหี้ย